เรื่องความต้องการทางเพศของลูกเขยตัวเองเลยแม้แต่น้อย พอผ่านไปได้ประมาณหนึ่งเดือน ฉันก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของกร ตอนแรก ขอบตาของเขาเริ่มคล้ำ ฉันนึกว่าเพราะทำงานหนัก แต่ไม่ใช่เลย สายตาที่เขามองอารยาที่โรงพยาบาลมันเปลี่ยนไป มันมีทั้งความรักและความปรารถนา หรือจะให้พูดให้ถูกคือเหมือนความโหยหาปะปนอยู่ ท่าทีที่เขาจับมืออารยาก็เปลี่ยนไป จากที่เคยลูบไล้ปลอบโยนก็กลายเป็นบีบแน่นขึ้นมากระทันหันแล้วก็ผ่อนออก ก่อนจะลุกไปเข้าห้องน้ำ พอเข้าเดือนที่สอง วันหนึ่งหลังจากที่กรมาเยี่ยมอารยาที่โรงพยาบาล เขาพูดกับฉันเบาๆว่า คุณแม่ครับ ผมขอออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยนะ แต่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเขาก็ยังไม่กลับมา ฉันเลยเดินไปดูที่ลานจอดรถ ก็เห็นเขานั่งอยู่ในรถคนเดียว มือกำพวงมาลัยก้มหน้า พอเข้าไปใกล้ๆก็เห็นว่าไหล่ของเขาสั่น เขากำลังร้องไห้ ฉันเคาะกระจก เขาตกใจรีบเช็ดน้ำตา คุณแม่ ขอโทษครับ พอดีกำลังใช้ความคิดนิดหน่อย วินาทีนั้นฉันรู้ได้ทันที ชายหนุ่มคนนี้กำลังจะถึงขีดจำกัดแล้ว และไม่กี่วันต่อมา ในคืนนั้น เวลาห้าทุ่ม เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้น เสียงกริ่งดังขึ้น พอมองนาฬิกาก็เป็นเวลา ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นา ใครกันมาเวลานี้ ฉันมองจออินเตอร์คอมด้วยความกังวลก็เห็นว่าเป็นกรอ แต่ไม่ใช่กรคนเดิมที่ฉันรู้จัก เสื้อเชิ้ตของเขายับยุยี่ เนคไทคลายออก และที่สำคัญที่สุดคือดวงตาของเขาไม่ใช่แค่เมาเหลา แต่มันฉายแววของความสิ้นหวังอย่างที่สุด พอฉันเปิดประตู เขาก็โซซัดโซเซเข้ามากลิ่นเหลาขาวคลุ้งไปหมด กรอ เป็นอะไรไป อารยาสบายดีใช่ไหม เขาทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่น แล้วก็เอามือกุมศีรษะร้องไห้ออกมา ผู้ชายวัย สามสิบสอง ปีร้องไห้เหมือนเด็กๆ ฉันนั่งลงข้างๆ อย่างทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ลูบหลังเขา กรอ เป็นอะไรไปลูก เกิดอะไรขึ้น เขาเงยหน้าขึ้น สบตาฉันด้วยดวงตาที่แดงก่ำ คุณแม่ครับ ผม ผมเลวมากจริงๆครับ เรื่องแบบนี้ผมพูดกับอารยาไม่ได้เด็ดขาด แต่ผม ผมไม่ไหวแล้วครับ ในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจทันทีว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้ อะไรเหรอ งานหนักไปใช่ไหม ทันใดนั้น กรก็คุกเข่าลงตรงหน้าฉัน และพูดคำที่น่าตกใจออกมา คุณแม่ครับผมรู้ว่าผมมันบ้าไปแล้ว แต่ผมทนไม่ไหวจริงๆ จะให้ผมไปมีคนอื่นก็ทำไม่ได้ จะไปเรียกร้องจากอารยาก็ไม่ได้ คุณแม่ครับคุณแม่ แค่ครั้งเดียวขอร้องล่ะครับ วินาทีนั้นมือของฉันฟาดเข้าไปที่แก้มของกรออย่างแรง ไอ้บ้า แกเสียสติไปแล้วหรือไง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ คุณแม่ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ แต่เขาก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุด ภาพนั้นมันทั้งน่าสมเพชและน่าขยะแขยง ไม่สิ ถ้าจะให้พูดตามตรง ในใจของฉันมีความรู้สึกแปลกๆแล่นผ่านเข้ามา ความสงสาร ความเห็นใจ หรืออาจจะเป็นความเข้าใจในฐานะผู้หญิงที่อยู่ตัวคนเดียวมา ห้าปี คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย หลังจากไล่กรอออกไปแล้ว ฉันก็นอนล้มตัวลงบนเตียง แต่สายตาที่สิ้นหวังของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว มันเป็นความคิดที่บ้าบอ กับสามีของลูกสาวตัวเอง เป็นไปไม่ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ฉันก็พอจะเข้าใจได้ ผู้ชายหนุ่มๆที่ต้องอดทนมานานหลายเดือน ตอนเช้าส่องกระจกดู สภาพฉันดูไม่ได้เลย เห็นได้ชัดว่าไม่ได้นอนทั้งคืน ถึงอย่างนั้นก็ต้องไปโรงพยาบาล ต้องไปเจออารยา พอเข้าไปในห้องผู้ป่วยก็เห็นอารยานอนร้องไห้อยู่ ฉันตกใจรีบวิ่งเข้าไปหา อารยา เป็นอะไรลูก เจ็บตรงไหนหรือเปล่า อารยาจับมือฉัน และพูดในสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่ากรเสียอีก แม่ค่ะเมื่อคืนพี่กรไปบ้านแม่มาใช่ไหมคะ หนูรู้แล้วก็พอจะเดาได้ว่าเขาไปพูดอะไร ฉันตัวแข็งทื่อ ลูก รู้ได้ยังไง หนูเห็นว่าพี่กรเขาทรมานทุกวันนอนก็ไม่หลับ หงุดหงิดง่าย เมื่อคืนตอนที่เขาดื่มเหล้าแล้วออกจากบ้านไป หนูก็รู้ว่าเขาจะไปไหน ไปหาแม่ น้ำตาของอารยาไหลพรากยิ่งกว่าเดิม หนูกลัว กลัวว่าพี่กรจะทนไม่ไหวแล้วไปนอกใจ ที่บริษัทก็มีเด็กสาวๆเยอะแยะ มีคนที่ชอบพี่กรอยู่ด้วย ฉันกอดลูกสาวแล้วพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะลูก กรไม่ทำแบบนั้นหรอก แล้วอารยาก็พูดสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมออกมา แม่ จะว่าหนูบ้าก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าอย่างนั้น แม่ช่วยพี่กรแค่ครั้งเดียวไม่ได้เหรอคะ หลังจากออกจากโรงพยาบาลฉันสับสนไปหมด ลูกสาวมาขอร้องด้วยตัวเอง นี่มันเป็นเรื่องปกติเหรอ แต่หยาดน้ำตาและความอ้อนวอนของอารยามันคือของจริง พอกลับมานั่งอยู่คนเดียวที่บ้านฉันก็นึกถึงสามีผู้ล่วงลับขึ้นมา ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง เพื่อลูกแล้ว ควรจะทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นับตั้งแต่สามีเสียไปเมื่อห้าปีก่อนฉันก็เลิกคิดเรื่องการเป็นผู้หญิงไปแล้ว คิดว่าชีวิตในฐานะผู้หญิงของคนอายุห้าสิบแปดมันจบลงแล้ว แต่บางครั้ง บางครั้งจริงๆ ตอนที่นอนอยู่คนเดียว ฉันก็คิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่กับสามี คิดถึงอ้อมแขนของเขา อุณหภูมิร่างกายของเขา และความใกล้ชิดในฐานะสามีภรรยา เป็นความคิดที่บ้าสิ้นดี คู่กรณีคือลูกเขยนะ แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ก็เพื่อลูกไง ดีกว่าให้กรไปสร้างปัญหาข้างนอก วันที่สามฉันลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่ามีกรณีคล้ายๆกันบ้างไหม น่าแปลกที่มีมากกว่าที่คิด แน่นอนว่าส่วนใหญ่เป็นแค่นิยายอีโรติก แต่ก็มีบางเรื่องที่ดูเหมือนเป็นประสบการณ์จริง ความลับของบ้านเรา ทางออกของครอบครัวที่ไม่มีใครรู้ ขณะที่อ่านหัวข้อพวกนั้น ฉันก็รู้ตัวว่าแค่การที่ฉันกำลังกลุ้มใจเรื่องนี้ มันก็เท่ากับว่าฉันได้ก้าวข้ามเส้นไปแล้ว วันที่ห้าอารยะโทรมา แม่คะ วันนี้พี่กรณ์บอกว่าจะไปดื่มกับเด็กที่บริษัทบอกว่าเป็นงานเลี้ยงของทีมหนูไม่สบายใจเลย ในวินาทีนั้น ฉันตัดสินใจได้ แค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวจริงๆ เพื่อลูก ฉันส่งไลน์ไปหากร พรุ่งนี้บ่ายสองมาที่บ้าน เขาส่งตอบกลับมาทันที คุณแม่ครับ จริงเหรอครับ ฉันไม่ได้ตอบกลับไป คืนนั้นฉันทำเรื่องแปลกๆ ฉันหยิบเครื่องสำอางเก่าๆออกมาลองแต่งหน้าเปิดตู้เสื้อผ้าหาชุดที่ทำให้ดูสาวกว่าวัย นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันคิดกับตัวเอง แต่ก็หยุดมือไม่ได้ วันรุ่งขึ้น บ่ายสองโมง เสียงกริ่งดังขึ้น พอเปิดประตูก็เห็นกรในชุดสูทเรียบร้อยยืนอยู่ แต่สีหน้าของเขามีทั้งความรู้สึกผิดและความคาดหวังปะปนกันอย่างน่าประหลาด เรานั่งหันหน้าเข้าหากันในห้องนั่งเล่น ฉันพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรามาตั้งกฎกันก่อน ข้อแรก แค่วันนี้วันเดียว ข้อสอง ห้ามให้อารยารู้เด็ดขาด ข้อสาม ให้คิดว่านี่คือการบำบัด ข้อสี่ พอจบเรื่องแล้ว เราจะกลับไปเป็นแม่ยายกับลูกเขยเหมือนเดิม ข้อห้า ห้ามมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด คุณแม่ครับผมจะทำตามทุกอย่าง แต่เราสองคนต่างก็รู้ดี ในวินาทีที่ตัดสินใจจะข้ามเส้นไปแล้ว กฎเหล่านั้นมันไร้ความหมายแค่ไหน ไปที่ห้องกันเถอะ ฉันลุกขึ้นยืน กรก็ลุกตามมา พอเข้าไปในห้องนอนฉันก็ปิดไฟเพราะคิดว่าในความมืดมันอาจจะทำให้อายน้อยลงหน่อย ในความมืดนั้น กรจับมือฉัน มือนั้นสั่นเทา ชายหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีกำลังตัวสั่นอยู่ต่อหน้าผู้หญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี คุณแม่ครับ แน่ใจนะครับ เสียงของเขาก็สั่น แทนคำตอบ ฉันจูงมือเขามาที่ตัวฉัน แล้วมือของเขาก็ลูบไล้ไปที่แก้มของฉัน อ่า สัมผัสจากผู้ชายที่ห่างหายไปห้าปี มันน่าประหลาด ฉันคิดว่านี่คือการเสียสละเพื่อลูก แต่ร่างกายของฉันกลับเริ่มตอบสนอง หัวใจเต้นเร็วขึ้น หายใจแรงขึ้น นี่มันไม่ใช่ ฉันทำเพื่อลูกเท่านั้น แต่ร่างกายมันซื่อสัตย์ ตอนที่กอกอดฉัน ฉันก็ตระหนักได้ว่า ฉันยังคงเป็นผู้หญิงอยู่ แม้อายุ ห้าสิบแปด แต่ก็ยังไม่ตาย เมื่อแผงอกที่แข็งแกร่งของเขาสัมผัสกับหน้าอกของฉัน มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน คุณแม่ไม่สิ คุณมณีกรพึมพำ อย่าพูด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันเอามือปิดปากเขาไว้ เพราะถ้าพูดออกมามันจะกลายเป็นความจริง เราจะตระหนักได้ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ เสื้อผ้าถูกถอดออกทีละชิ้น ไออุ่นจากร่างกายของเราสัมผัสกัน ห้าสิบแปด ปีกับ สามสิบสอง ปีแม่ยายกับลูกเขย ความสัมพันธ์ต้องห้าม แต่ในวินาทีนั้น เราเป็นเพียงผู้หญิงที่เปลี่ยวเหงากับชายที่หิวกระหาย หนึ่งชั่วโมงต่อมา เรากลับมานั่งที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้ง ทั้งสองคนเงียบกริบ หัวของฉันขาวโพลนไปหมด ฉันทำเรื่องแบบนี้ลงไปจริงๆเหรอ กับสามีของลูกสาว ก่อนเป็นฝ่ายลุกขึ้นก่อน คุณแม่ครับผมไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ เรื่องอะไร ที่ฉันช่วยปลดปล่อยความต้องการของเขานะหรือ หลังจากก่อนกลับไป ฉันรีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ ฝักบัวร้อนๆสาดใส่ตัวเนิ่นนาน แต่ไม่ว่าจะล้างเท่าไหร่ กลิ่นและสัมผัสของเขาก็ไม่จางหายไป และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ความจริงที่ว่าฉันมีความสุขกับมัน เมื่อมองกระจก ฉันเห็นใบหน้าตัวเองเปลี่ยนไป มันคืออะไรกันนะ มันดูมีชีวิตชีวา ไม่ใช่ใบหน้าของหญิงชราวัยห้าสิบแปดปี แต่เป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง นี่จะเป็นแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียวจริงๆ ฉันสาบานกับตัวเอง แต่ลึกๆในใจมีอีกเสียงหนึ่งกระซิบว่า แน่ใจเหรอว่าจะจบแค่นี้ได้ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ก่อนทำตัวปกติเวลาเจอฉันที่โรงพยาบาลฉันก็เช่นกัน ดูเหมือนอารยะจะไม่รู้อะไรเลย เอาล่ะ แค่นี้ก็จบแล้ว แต่พอตกกลางคืนมันไม่ใช่ ตอนที่นอนอยู่บนเตียงคนเดียว ภาพวันนั้นก็ย้อนกลับมา สัมผัสของเขา ลมหายใจ น้ำหนักตัวของเขาที่ทาบทับลงมา นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ร่างกายมันซื่อสัตย์ มันร้อนรุ่ม หายใจติดขัด ความปรารถนาที่ถูกปิดตายมา ห้าปีได้ฟื้นคืนกลับมา ตอนนั้นเองไลน์จากกรก็เด้งขึ้นมา คุณแม่ครับ ขอโทษนะครับ แต่เราเจอกันอีกสักครั้งได้ไหมครับ ฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบกลับไป ไม่ได้ แต่ สามสิบ นาทีต่อมา ฉันก็ส่งไปอีกครั้ง พรุ่งนี้บ่ายสาม ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น มันไม่ใช่เพื่อลูกสาวแล้ว ครั้งนี้ มันเพื่อตัวฉันเอง ครั้งที่สองมันต่างออกไป ความประหม่าลดน้อยลง เรารู้ว่าต่างฝ่ายต่างต้องการอะไร พอกรเข้ามาในบ้าน เราก็โผล่เข้ากอดกัน คุณแม่ครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมคิดถึงคุณแม่ตลอดเลย คำสารภาพของกรทำให้ฉันเผลอตอบกลับไปว่า ฉันก็เหมือนกัน ครั้งนี้เราไม่ได้ปิดไฟ เราสำรวจร่างกายของกันและกัน ผิวหนังที่เริ่มหย่อนคล้อยของวัย ห้าสิบแปด กับกล้ามเนื้อที่ตึงแน่นของวัย สามสิบสอง เราแตกต่างกันมาก แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ดึงดูดเราเข้าหากัน ก่อนปฏิบัติต่อร่างกายของฉันราวกับกำลังบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณแม่สวยมากจริงๆครับ คำพูดนั้นทำให้ฉันเกือบจะร้องไห้ เป็นคำพูดที่ไม่ได้ยินมาห้าปี ไม่สี่สิบ ปีแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นเรานอนเคียงข้างกัน ก่อนจับมือฉันไว้ คุณแม่ครับผมรู้สึกสงบใจอย่างประหลาด ผมรู้สึกผิดต่ออารยานะครับแต่ว่า ถ้าอย่างนั้นก็อย่าพูดเลย เราสองคนรักอารยา แค่ว่า ฉันหยุดพูด แค่ว่าอะไร จะหาเหตุผลอะไรมาอธิบายการกระทำของเราได้ คืนนั้นอารยะโทรมา แม่คะวันนี้พี่กรณ์ดูหน้าตาสดใสจังเลย เหมือนมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ฉันรู้สึกผิดจนจุกที่คอเหรอ คงจะมีเรื่องดีๆที่บริษัทละมั้ง แม่คะ น้ำเสียงของอารยาจริงจังขึ้นมาทันที ขอบคุณนะคะ เรื่องอะไร หนูรู้เรื่องทั้งหมดค่ะ และก็ขอบคุณจริงๆที่แม่ยอมเสียสละมากมายขนาดนี้ ฉันตกใจจนพูดไม่ออกอารยาพูดต่อ แม่ ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆนะ มันดีกว่าให้พี่กรณ์ไปนอกใจข้างนอก แล้วอีกอย่าง แม่ก็อยู่คนเดียวมา ห้า ปีแล้ว บางที อารยา แม่คะเรามองความจริงกันเถอะ ถ้ามันเป็นวิธีที่จะทำให้ครอบครัวของเราไปต่อได้ คืนนั้นฉันร้องไห้ ฉันเกลียดตัวเองที่ทำให้ลูกสาวต้องตัดสินใจแบบนี้ และในขณะเดียวกันก็สงสารลูกที่ต้องยอมรับสถานการณ์เช่นนี้ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ฉันกำลังรู้สึกโล่งใจที่จากนี้ไปจะสามารถเจอกับกรได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอีกแล้ว สามเดือนผ่านไป ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมง กลายเป็นเวลาของเรา การเตรียมตัวก็กลายเป็นเรื่องปกติ พอใกล้ถึงเวลา ฉันก็จะอาบน้ำ ทาบอดี้โลชั่นเลือกชุดชั้นในสวยๆ หญิงแก่อายุ ห้าสิบแปด กำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันคิดพลางพยายามสะกดใจที่เต้นรัว ช่วงเวลาที่รอคอยก่อน กลายเป็นช่วงเวลาที่มีชีวิตชีวาที่สุดของวัน เราไม่ได้แค่มีสัมพันธ์ทางกายกันเท่านั้น เราพูดคุยกัน ดื่มชา บางครั้งก็ดูหนังด้วยกัน เหมือนกับคู่รักจริงๆ วันหนึ่งกรถถามว่า คุณแม่ไม่เสียใจเหรอครับ ฉันคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า ไม่รู้สิ แต่อย่างน้อย ตอนนี้ วินาทีนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ นั่นคือความจริง ฉันที่ใช้ชีวิตเหมือนตายไปแล้วห้าปีกลับมามีชีวิตอีกครั้งมูเอซิกมาอัลฟาในความสัมพันธ์ต้องห้ามกับลูกเขยวัยสามสิบสองปีมันช่างน่าขัน เข้าเดือนที่สี่ ฉันก็รู้ตัวว่ามันได้เกินเลยความสัมพันธ์ทางกายไปแล้ว แค่เห็นหน้ากรหัวใจก็เต้นแรงรอคอยข้อความไลน์จากเขา วันไหนไม่ได้เจอก็รู้สึกกระวนกระวาย นี่มันไม่ใช่แล้ว การไปรักลูกเขยตัวเองมันบ้าไปแล้ว แต่ความรู้สึกมันควบคุมไม่ได้กรเองก็เปลี่ยนไปเช่นกัน จากที่ตอนแรกคงเป็นแค่การปลดปล่อยความต้องการ แต่ตอนนี้ฉันสัมผัสได้ว่าเขาคิดกับฉันอย่างจริงจัง ตอนที่เขาลูบผมฉันแล้วกระซิบว่าคุณมณี สวยจริงๆนะครับตอนที่เขาเรียกชื่อฉันขณะที่ถึงจุดสุดยอดเราต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ห้าสิบแปดปีกับสามสิบสองปีอายุที่ห่างกันยี่สิบหกปีกลับกลายเป็นเสน่ห์เพราะฉันมอบวุฒิภาวะและการอบอ้อมอารีให้เขา และเขาก็มอบความหนุ่มสาวและความมีชีวิตชีวาให้ฉันอารยาคลอดลูกแล้วฉันคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแต่อารยากลับยื่นข้อเสนอที่น่าตกใจ แม่มาอยู่ด้วยกันเถอะค่ะดูแลหลานคนเดียวหนูไม่ไหวหรอกและแล้วเราสามคนก็มาอยู่ด้วยกันตอนกลางวันเราคือครอบครัวปกติแต่พอถึงเวลาที่กำหนดอารยะก็จะแกล้งออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างออกไปเดินเล่นบ้าง และระหว่างนั้นกรกับฉันก็จะใช้เวลาด้วยกันในห้องนอนมันเป็นเรื่องน่าประหลาดทั้งที่มันผิดปกติอย่างยิ่ง แต่เราทั้งสามคนกลับยอมรับมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาบางทีนี่อาจจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดในแบบของครอบครัวเราอารยาคลอดลูกชายอย่างปลอดภัยแต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็มาเยือนอารยาปฏิเสธกอ แม่หนูไม่อยากให้พี่กรเข้าใกล้ หนูรังเกียจเขา น่าขันที่เรื่องนี้กลับยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเราชอบธรรมขึ้นไปอีกคราวนี้อารยาเป็นคนขอร้องโดยตรงแม่ช่วยทำต่อไปเถอะนะขอร้องล่ะค่ะจนกว่าหนูจะดีขึ้นความสัมพันธ์ของฉันกับกรยิ่งลึกซึ้งขึ้นไปอีก มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ทางกายแล้วเราต่างต้องการกันและกัน พึ่งพากันและอาจจะรักกัน หนึ่งปีหลังจากเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นกรก็สารภาพเรื่องที่น่าตกใจออกมาคุณมณีครับผม เรียกคุณแม่ไม่สนิทใจอีกแล้ว ผมมองคุณเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันเอามือปิดปากเขาถ้าอย่างนั้นก็อย่าพูดเรา เราเป็นอะไรกัน แม่ยายกับลูกเขย หรือว่า คนรักฉันตอบไม่ได้เพราะเราเป็นทั้งสองอย่างและก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างคืนนั้นความรักของเรายิ่งรุนแรงขึ้นราวกับความรู้สึกต้องห้ามได้ระเบิดออกมาเราต่างเรียกร้องกันและกันตอนนี้ฉันอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วความสัมพันธ์กับกรเข้าสู่ปีที่สามอารยากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองและความสัมพันธ์ของเราก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเราเช่าห้องเพิ่ม ในคอนโดเดียวกันแต่อยู่คนละชั้นเราแบ่งวันกันอยู่ วันจันทร์ถึงศุกร์กรจะมาอยู่ห้องฉัน ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับไปห้องเดิม เราไม่สนใจสายตาคนรอบข้างแค่เรารู้กันก็พอแค่เราประคองครอบครัวของเราไปในแบบของเราก็พอหลานชายของฉันก็เติบโตขึ้นมาโดยไปไปมามาระหว่าง บ้านยายกับบ้านอย่างเป็นธรรมชาติ ในสายตาของเด็กน้อยนี่คือเรื่องปกติ ในวัยหกสิบเอ็ดปีตอนนี้ฉันยอมรับแล้วว่าฉันรักกรตอนแรกมันคือการเสียสละเพื่อลูกต่อมามันคือความปรารถนาของฉันเองแต่ตอนนี้มันคือความรักที่แท้จริง อายุที่ห่างกันยี่สิบหกปีแล้วจะทำไม การที่เขาเป็นลูกเขยแล้วจะทำไม เราต่างต้องการกันและกัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ขาดกันและกันไม่ได้ อารยาก็รู้ ว่าตอนนี้ฉันเจอกับกรด้วยความรักไม่ใช่การเสียสละอีกต่อไป และน่าแปลกที่เธอก็ยอมรับมัน ถ้าแม่มีความสุข หนูก็ดีใจค่ะ เวลาพี่กรอยู่กับแม่ เขาดูมีความสุขที่สุด นี่คือเรื่องราวของฉัน ความสัมพันธ์กับสามีของลูกสาวที่เริ่มต้นตอนอายุ ห้าสิบแปด และยังคงดำเนินมาจนถึงตอนนี้ที่อายุ หกสิบเอ็ด สังคมคงจะประณามฉัน ว่าเป็นเรื่องชู้สาวผิดศีลธรรม แต่ฉันอยากจะถามกลับไปว่า มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับชีวิตด้วยหรือ รูปแบบของการประคองครอบครัวมีแบบแผนที่ตายตัวด้วยหรือ ถ้าเราสามคน ไม่สิ ตอนนี้รวมหลานๆด้วยเป็นห้าคน มีความสุข แค่นั้นมันยังไม่พออีกหรือ ฉันในวัย หกสิบเอ็ด ปียังคงได้รับความรัก ยังคงถูกมองในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าการที่สิ่งนั้นมาจากลูกเขยวัย สามสิบห้า ปีจะเป็นปัญหา นั่นก็เป็นเพียงมาตรฐานของสังคมเท่านั้น วันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ก่อนจะมาแล้ว ตอนนี้หัวใจฉันก็ยังคงเต้นแรง มือก็ยังคงสั่น ความรู้สึกผิดก็ยังคงมีอยู่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือความรัก หรือความหลง หรือการเสียสละ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือ เรากำลังใช้ชีวิต ในแบบของเรา จะประณามฉันก็ได้ค่ะ แต่อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ในความรักไม่มีเรื่องอายุ ไม่มีเรื่องความสัมพันธ์ หรือพรมแดนใดๆทั้งสิ้น มีเพียงกฎที่เราสร้างขึ้นมาเองเท่านั้น นี่คือคำสารภาพของมณีค่ะ